สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Shortkey Podcast ทุกคน ตะวันพาเคล็ดลับสุดยอดมาเสิร์ฟถึงหูคุณอีกแล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหัวใจของการทำงานร่วมกัน นั่นก็คือ ศิลปะแห่งการสื่อสารครับ หลังจากที่เราได้ใช้เวลาหลายตอนที่ผ่านมาทำความเข้าใจเพื่อนร่วมงานหลากหลายประเภท ซึ่งแต่ละคนก็มีบุคลิกและพฤติกรรมการสื่อสารที่แตกต่างกันไป วันนี้เราจะนำความเข้าใจนั้นมาปรับใช้ เพื่อเรียนรู้วิธีสื่อสารกับคนแต่ละแบบได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ การสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่การพูดให้ชัดเจนนะครับ แต่มันคือการเข้าใจผู้ฟัง ปรับวิธีการนำเสนอ และเลือกใช้คำพูดที่เหมาะสม เพื่อสร้างความเข้าใจ ลดความขัดแย้ง และเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในที่ทำงานครับ ฝากกดติดตามช่อง The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสของเราบนทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่อยู่กับเราเสมอมา
ยินดีต้อนรับสู่ The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ
ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปในรายละเอียดของการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานแต่ละประเภท ผมอยากให้เราทุกคนตระหนักถึงหลักการพื้นฐานของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพก่อนครับ สิ่งสำคัญคือ การเป็นผู้ฟังที่ดี การฟังอย่างตั้งใจ ไม่ใช่แค่รอจังหวะที่จะพูดนะครับ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการจะสื่ออย่างแท้จริง ทั้งคำพูด น้ำเสียงและภาษากาย นอกจากนี้ ความชัดเจนในการสื่อสารก็เป็นสิ่งจำเป็นครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูล การขอข้อมูล หรือการแสดงความคิดเห็น เราควรใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมา เข้าใจง่าย และหลีกเลี่ยงการใช้คำศัพท์ที่กำกวมครับ และสุดท้ายคือ การคำนึงถึงบริบทและคู่สนทนาเสมอ การเลือกเวลา สถานที่ และวิธีการสื่อสารที่เหมาะสม จะช่วยให้ข้อความของคุณถูกรับสารได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ทีนี้เรามาดูกันว่า ศิลปะแห่งการสื่อสารจะนำไปปรับใช้กับเพื่อนร่วมงานแต่ละประเภทที่เราเคยพูดถึงได้อย่างไรบ้างครับ บางครั้งเราอาจจะเจอเพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงปัญหาอยู่เสมอ พวกเขาคือจอมหลีกเลี่ยงครับ หากคุณต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญร่วมกันกับคนประเภทนี้ แต่พวกเขากลับเลี่ยงที่จะให้คำตอบตรงๆ หรือผัดผ่อนอยู่ตลอด ในสถานการณ์เช่นนี้ ศิลปะแห่งการสื่อสารคือการสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยและลดแรงกดดันครับ ลองนัดคุยแบบตัวต่อตัวในบรรยากาศที่ไม่เป็นทางการนัก และใช้คำถามปลายเปิด ที่เชิญชวนให้พวกเขาแสดงความคิดเห็นอย่างสบายใจ เช่น ผมเข้าใจว่าบางทีเรื่องนี้อาจซับซ้อนนะครับ คุณมีมุมมองอย่างไรบ้างที่จะช่วยให้เราเดินหน้าได้
ส่วนเพื่อนร่วมงานที่ชอบซุบซิบนินทาหรือพูดถึงคนอื่นในแง่ลบอยู่เสมอ คนเหล่านี้คือจอมนินทาครับ หากคุณพบว่าตัวเองตกอยู่ในวงสนทนาที่มีการนินทาเกิดขึ้น ศิลปะแห่งการสื่อสารคือการเปลี่ยนทิศทางของบทสนทนาครับ คุณอาจจะเปลี่ยนเรื่องไปคุยถึงงานที่กำลังทำอยู่ หรือพูดถึงสิ่งที่เป็นบวกเกี่ยวกับบุคคลที่ถูกกล่าวถึงแทน หรือคุณอาจจะบอกอย่างสุภาพว่า ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะพูดถึงเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนะครับ การไม่เข้าร่วมวงสนทนาคือการสื่อสารที่ชัดเจนที่สุดว่าคุณไม่สนับสนุนพฤติกรรมนี้ครับ
แล้วก็มีจอมบ่นที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็มักจะมองเห็นแต่ปัญหาและข้อเสียอยู่เสมอครับ หากเพื่อนร่วมงานเข้ามาบ่นเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าเกี่ยวกับปัญหาที่คุณไม่สามารถแก้ไขได้ การสื่อสารอย่างมีศิลปะคือ การฟังอย่างเข้าใจแต่จำกัดเวลาครับ คุณอาจจะบอกว่า ผมเข้าใจนะครับว่าคุณรู้สึกแย่กับเรื่องนี้มาก แต่จากนั้นให้รีบเปลี่ยนประเด็นไปสู่การหาทางออก แทนการจมอยู่กับปัญหา เช่น แล้วคุณคิดว่าเราจะทำอะไรเพื่อปรับปรุงสถานการณ์นี้ได้บ้างครับ หรือมีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ในเรื่องนี้ไหมครับ หากเขายังคงบ่นไม่หยุด คุณสามารถตั้งขอบเขตด้วยการบอกว่าคุณมีงานต้องทำต่อครับสำหรับจอมบงการ
และในทางกลับกัน เราก็มีเพื่อนร่วมงานประเภท จอมโทษ ที่ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไร พวกเขาก็จะพยายามหาคนผิด และโยนความรับผิดชอบเสมอครับ หากโปรเจกต์เกิดความล่าช้าขึ้น และเพื่อนร่วมงานคนนี้พยายามชี้นิ้วว่าความผิดทั้งหมดเป็นของคุณ การสื่อสารอย่างมีศิลปะ คือการมุ่งเน้นที่ข้อเท็จจริง และข้อมูลที่เป็นรูปธรรมครับ แทนที่จะถกเถียงเรื่องความผิด ให้คุณนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นกลาง และเน้นย้ำถึงการหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน เช่น จากข้อมูลที่เรามี ผมพบว่าความล่าช้าเกิดขึ้นในขั้นตอน A และ B นะครับ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า เราจะแก้ไขสถานการณ์นี้ และป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกได้อย่างไรบ้างครับ นอกจากนี้เรายังเคยพูดถึงเพื่อนร่วมงานประเภท จอมเฉื่อยชาแบบลับๆ ที่มักจะแสดงความไม่พอใจหรือต่อต้านอย่างอ้อมๆครับ หากคุณรู้สึกว่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งดูเหมือนจะรับปากว่าจะทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ไม่ทำตาม หรือแสดงความเฉื่อยชาอย่างไม่ชัดเจน การสื่อสารอย่างมีศิลปะ คือการพูดถึงพฤติกรรมนั้นอย่างตรงไปตรงมา แต่ไม่ตัดสินครับ ลองพูดว่า ผมสังเกตว่าคุณยังไม่ได้ส่งรายงานที่ตกลงกันไว้นะครับ มีอะไรที่คุณอยากจะบอกผมเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ การเปิดโอกาสให้เขาได้พูด จะช่วยให้คุณเข้าใจปัญหาที่แท้จริง และทำให้เขารู้สึกว่าคุณเปิดใจรับฟังครับสำหรับจอมอวดรู้ที่มักจะคิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุด และชอบครอบงำการสนทนา การสื่อสารกับคนเหล่านี้ต้องอาศัยกลยุทธ์ที่ทำให้พวกเขารู้สึกได้รับการยอมรับ แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้คนอื่นได้แสดงความคิดเห็นครับ หากในการประชุมเขากำลังพูดจาโอ้อวดเกี่ยวกับสิ่งที่เขารู้ และไม่เปิดโอกาสให้ใครพูด การสื่อสารอย่างมีศิลปะ คือการยอมรับในสิ่งที่เขาพูด แล้วค่อยๆ เปลี่ยนผ่านไปสู่ความคิดเห็นของคนอื่นครับ เช่น เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับ ผมเชื่อว่าข้อมูลที่คุณให้มีประโยชน์มากนะครับ แล้วมีใครคนอื่นที่มีมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกบ้างไหมครับ การใช้คำถามที่เปิดกว้าง
และเราก็มีจอมดราม่าที่มักจะแสดงอารมณ์รุนแรงเกินจริง หรือสร้างเรื่องให้เป็นประเด็นใหญ่โตครับ หากเพื่อนร่วมงานคนนี้ตอบโต้ด้วยอารมณ์รุนแรงกับเรื่องเล็กน้อย การสื่อสารอย่างมีศิลปะ คือการรักษาความสงบ และไม่ถูกดึงเข้าไปในวังวนของอารมณ์ครับ ใช้เสียงที่นิ่งและมั่นคง โฟกัสไปที่ข้อเท็จจริงของสถานการณ์ และพยายามจำกัดบทสนทนาให้สั้นที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ครับ หลีกเลี่ยงการตอบโต้ด้วยอารมณ์ที่รุนแรงเช่นกันครับ สำหรับจอมก่อกวนที่ชอบสร้างความขัดแย้ง หรือท้าทายกฎเกณฑ์โดยไม่จำเป็น การสื่อสารกับคนเหล่านี้ต้องอาศัยความมั่นคง และยึดมั่นในหลักการครับ หากเขาพยายามยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งในการประชุม การสื่อสารอย่างมีศิลปะ คือการไม่หลงกล และดึงการสนทนากลับมาที่วัตถุประสงค์ของการประชุม หรือกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องครับ เช่น ผมเข้าใจว่าคุณอาจมีความเห็นที่แตกต่างกันนะครับ แต่ตอนนี้เรามาโฟกัสที่การหารือเรื่องโปรเจกต์ A เพื่อให้เป็นไปตามกำหนดเวลาที่เราวางไว้ดีกว่าครับ การนำบทสนทนากลับมาที่เรื่องงาน จะช่วยลดโอกาสที่เขาจะสร้างความปั่นป่วนครับ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานประเภทจอมเหยื่อหรือจอมเสียสละ ที่มักจะบ่นว่าตัวเองมีภาระมากเกินไป หรือต้องการความเห็นอกเห็นใจอยู่เสมอครับ หากเพื่อนร่วมงานคนนี้มาบ่นให้คุณฟังว่าเขามีงานล้นมือและเหนื่อยมาก การสื่อสารอย่างมีศิลปะ คือการเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรม แทนการให้ความสงสารเพียงอย่างเดียวครับ คุณสามารถพูดว่า ผมเห็นใจที่คุณรู้สึกเหนื่อยนะครับ มีอะไรที่ผมพอจะช่วยคุณได้ในฐานะเพื่อนร่วมงานบ้างไหม หรือมีขั้นตอนไหนที่คุณคิดว่าจะช่วยให้งานของคุณเบาลงได้บ้างครับ การทำเช่นนี้เป็นการส่งเสริมให้เขาคิดหาวิธีแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกน่าสงสารครับ และสุดท้ายเราก็มีเพื่อนร่วมงานประเภทจอมไร้ระเบียบ หรือจอมไม่น่าเชื่อถือ ที่มักจะมาสายไม่ส่งงานตามกำหนด หรือขาดความเป็นมืออาชีพครับ หากเพื่อนร่วมงานคนนี้ส่งงานไม่ตรงเวลาบ่อยๆ การสื่อสารอย่างมีศิลปะ คือการสื่อสารความคาดหวังที่ชัดเจน และเน้นย้ำถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับงานครับ คุณสามารถพูดแบบส่วนตัวว่า ผมต้องการให้คุณส่งงานชิ้นนี้ภายในวันพุธนี้ เพื่อที่ผมจะได้นำไปทำงานต่อได้ทันตามกำหนดการโดยรวมนะครับ ถ้าคุณไม่สามารถส่งได้ตรงเวลา ผมอาจจะต้องเจอผลกระทบแบบนี้นะครับ และการส่งอีเมลยืนยันการสนทนาและกำหนดเวลา ก็เป็นสิ่งสำคัญเพื่อบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครับ
เพื่อนๆครับ ศิลปะแห่งการสื่อสารไม่ใช่เรื่องของการพูดเก่ง หรือการมีวาทศิลป์ที่เลอเลิศเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเข้าใจผู้คน เข้าใจสถานการณ์ และปรับวิธีการสื่อสารให้เหมาะสมกับแต่ละบริบทครับ การที่คุณสามารถสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานทุกประเภทได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณไม่เพียงแต่สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่ดี สร้างบรรยากาศที่เกื้อกูลกัน และนำไปสู่ความสำเร็จทั้งในระดับบุคคลและระดับองค์กรครับ จงฝึกฝนและพัฒนาทักษะนี้อยู่เสมอ เพื่อให้คุณเป็นผู้ที่สามารถสร้างคุณค่าและความเข้าใจในทุกบทสนทนาครับ ก่อนจะจบพอดแคสต์ EP นี้ตะวันอยากถามเพื่อนๆทุกคนครับว่า จากประสบการณ์ของคุณ คุณเคยใช้เทคนิคการสื่อสารแบบไหนเป็นพิเศษ เพื่อรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่มีบุคลิกแตกต่างกันบ้างครับ มีสถานการณ์ไหนที่การสื่อสารที่ดีช่วยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในที่ทำงานของคุณได้บ้าง มาคอมเมนต์และแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะ อยากอ่านมากๆครับ
หากตอนนี้มีข้อผิดพลาดประการใด หรือข้อมูลที่อาจคลาดเคลื่อนไปบ้าง ตะวันต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกความคิดเห็นของเพื่อนๆสำคัญกับเราเสมอเลยครับ เราจะนำไปปรับปรุงให้ดีที่สุดครับ สำหรับวันนี้ตะวันขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสครับ สวัสดีครับ ผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากฝากไว้ให้คิดอีกนิดครับ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า ปากเป็นเอก เลขเป็นโท หนังสือเป็นตรี ชั่วดีเป็นตราไหมครับ มันไม่ใช่แค่คำคมนะครับ แต่มันคือความจริงที่โคตรสำคัญครับ การสื่อสารที่ดีคือพลังที่แท้จริง ที่จะช่วยเปิดประตูแห่งโอกาส สร้างความเข้าใจ และนำพาทุกความสัมพันธ์ไปสู่ความสำเร็จครับ จงใช้คำพูดของคุณอย่างชาญฉลาดนะครับ ขอบคุณอีกครั้งที่อยู่ด้วยกันจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าของ The Shortkey เปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นโอกาสครับ ไปจริงๆแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องที่มาแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่กดติดตาม ผมฝากกดติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ที่เราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีเรื่องที่ต้องปรับปรุง ต้องขออภัยกับเพื่อนๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มีข้อสงสัยหรืออยากจะแชร์อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ ทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆผมอ่านหมดทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ The Shortkey Podcast หวังว่าเพื่อนๆจะได้เคล็ดลับดีๆไปปรับใช้ แล้วมาเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสกันนะครับ
The Shortkey Podcast Podcast ที่จะเปลี่ยนทุกวันให้เป็นโอกาสของคุณ